ก็จริงๆนะครับ นักกีฬาของเราก็ยัง มีอาการเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางนะครับเจ็ตแลกอยู่นะครับบางคนก็ยังนอนไม่หลับแต่เราจำเป็นที่จะต้องเรื่องรักษาเรื่องสภาพร่างกายนะครับในเรื่องของการทำกล้ามเนื้อเพื่อจะสามารถเล่นต่อได้ในสัปดาห์นี้นะครับ ส่วนเรื่อง การทำร่างกายเนี่ยมันต้องควบคู่ไปกับอาหารที่ดีนะครับส่วนเมื่อวานเนี่ยก็เกิดข้อผิดพลาดนิดนึง นะครับในเรื่องของการสื่อสารนะครับพอเราขึ้นไปทางฟิลิปปินส์เองนะครับทางสมาคมฟิลิปปินส์เองก็ทำเตรียมอาหารไปเสิร์ฟให้เราทันทีนะครับ ถึงห้องเราเลยนะครับก็ต้องขอบคุณทางฟิลิปปินส์แล้วก็ทางสถานทูตไทยนะครับอาหารกลางวันก็นำอาหารไทยมาให้นักกีฬาได้ทานนะครับเพื่อจะเสริมสร้างในเรื่องของพละกำลังนะครับนักกีฬาก็มีจิตใจที่ดี นะครับ
ยังไงคะ
ก็เป็นเกมที่เราก็ต้องพยายามนะครับเลือกใช้ผู้เล่นและก็ทดสอบผู้เล่นในเรื่องของการเล่นด้วยแล้วก็ต้องพยายามรักษาเรื่องของร่างกายให้ดีไม่ให้มีการบาดเจ็บด้วยนะครับควบคู่กันไปครับผม
คืองงมากคือ เข้าไปมาก
ไม่เอามา
มันไปได้
รู้แล้วค่ะ ขออนุญาตรู้แล้วค่ะว่ามันจะเค็ม
เชฟคะวันนี้เสนอเมนูอะไรคะ
วันนี้ไข่กับข้าว
แต่ที่เนี่ยพนักงานเสิร์ฟน้ำดีมากเลยนะ ดูว่าจะ